อ่ะเราดูข้อมูลแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนิดนึงนะว่า
ครับ
ในช่วงเนี้ยต่อไปเนี่ยมันจะมีการทำการตลาดเนี่ยอะไรที่มันสำคัญบ้างนะครับ
ครับ
จริงๆเนี่ยมันก็จะมีคล้ายๆกับของเดิมของ อี พี ที่แล้วที่เราคุยกันนะครับแต่วันนี้เรามาสรุปในเรื่องของหลังจากนี้แหละ
ครับ
ช่วงใกล้จะจบโควิดเนี่ยอะไรที่มันโอ้โหโดดเด่นขึ้นมาจริงๆนะครับ
อือฮึ ครับ
มีสี่กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกครับ e-commerce นะ
อืม
ก็คือแพลตฟอร์มขายของแหละ อืม ขายอะไรก็ได้ที่มันขายของได้แม้แต่ Facebook ไลน์ หรืออะไรต่างๆเนี่ยครับ ที่เป็น social commerce หรือถ้าเป็น
ครับ
e-commerce platform แบบ automation นิดหนึ่งก็พวก Shopee Lazada หรืออะไรพวกนี้นะครับ อันนี้จะโตต่อเนื่องมากๆ
ครับ
แต่ว่าตัวที่มันโตอย่างมีนัยสำคัญมากๆเลยจะเป็นพวก social commerce
อืม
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 พวกอืม
ครับ
ภาษาไทยคือสื่อสังคมออนไลน์
อา ครับ
สื่อสังคมออนไลน์นะครับ
ครับ
นำมาเลยครับก็คือ Facebook ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
โอ้โหเรียกว่า
ครับ
เอ่อ เป็นเจ้าตลาดนะครับ ตัวรองลงมาก็คือ ไลน์ ครับ อันนี้พี่เกียรติจะคุ้นเคยดีมาก
ครับ
ไลน์
อืมอืม
ก็ โอ้โห เรียกว่าทำการค้าได้ตามมาติดๆเลยนะครับ แล้วผมเชื่อว่าก็ต่อไปก็จะมีสัดส่วนตรงนี้เยอะขึ้นนะฮะ แล้วก็
มีโอกาส มีโอกาสนะ
อ่า
มีโอกาสนะ เพราะว่า มัน มันเป็นแชต เป็น เป็นแชตแล้วมัน มันขยาย มันมีฐาน ฐานของลูกค้าอยู่ แล้วก็
อืม
อ่า ตัว ไลน์ เองเขา เขาก็มี aim aim อยู่อันหนึ่งนะ ผมไม่ ไม่ ไม่ได้ช่วย ช่วยขายให้แล้วกัน แต่เขามี aim อยู่อันหนึ่งนะ ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาแชร์ให้ฟัง เออ ว่าเขามี aim อะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับของ
อืม
ไลน์ ซึ่งผมว่ามันมันก็
อ่า
challenge อยู่พอสมควรครับ
ครับ เออ เพราะว่าถ้าเป็นพูดถึง เอ่อ แอป แอป หรืออะไรที่มันลักษณะแชทอย่างเงี้ย ง่ายๆคือ
อืม
ไลน์ มันดีสุดแล้วนะ นะ ตอนนี้ในประเทศไทยนะ
ครับ
เข้าถึงคนได้ง่ายมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อ ผมคิดว่าเนี่ยจะ จะเป็นตัวคีย์สำคัญเลยแหละ อืม
อืม อืม
อันดับสามครับ ตัวนี้เนี่ย อันนี้ก็มาแรงมากหลังโควิด คือ Instagram
ครับ ครับ
หรือที่บ้านเราเรียก ไอ จี กันเนาะ เอ่อ Instagram เนี่ยขึ้นมา
อืม
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คืออันนี้จะเรียกว่าขาย ขายง่าย คือเห็นภาพปุ๊บแล้วอยากซื้ออ่ะ
อืม
เออ
อืม
โดยเฉพาะเอ่อ
ครับ
พวกเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าของใช้ในบ้านที่ผ่านมานะครับ อุปกรณ์ครัวต่างๆเนี่ย
ครับ
ใน ใน Instagram นี่ขายดีมาก ขายดีจริงๆ
ครับ
อืม เอ่อ ตัวที่สี่นะครับ เป็นโซเชียลอีกตัวหนึ่งที่ เอ่อ จะเรียกว่าไงดีอ่ะ คือถึงแม้จะถูกมองว่าเป็น เป็นโซเชียลสำหรับคนรุ่นใหม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ก็มีการขายอยู่ถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็มีการขายเยอะ เยอะมากครับที่ Twitter แต่มันก็ต้องมีเทคนิคในการขายอ่ะ
ครับ ครับ
อืม อืม ตัวนี้ TikTok ยังไม่มานะครับยังไม่ติดอันดับเดี๋ยวต่อไปก็จะมอนิเตอร์เรื่อยๆว่าเอ๊ะ TikTok จะเข้ามาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยนะครับ
มีโอกาสนะมีโอกาสนะ
อืม
เพราะว่าล่าสุดเนี่ย TikTok ผมอัปเดต เขามี shop แล้วนะ Shop on TikTok เลยนะ
อ่าใช่ใช่
เออ ล่าสุดนะวันสองวันเนี่ยเห็นข่าวมา
อืมอืม
ผม ผมว่าเดี๋ยว เดี๋ยวสนุกแหละ เดี๋ยวได้สนุกกัน มันมาคนละ
อืมอืม
คนละ feel กับ ไลน์ แล้วก็ Facebook เออ
ครับ
แต่แข่งสนุกแน่ครับ
อ่า โอ้โห น่าสนุกมากครับปีหน้านี่สนุกแน่นอนอ่า
ครับ ผม ผมนิดเดียว
ตัวต่อไปครับครับ
เสริม เสริมเสริมผมเสริมตรงนี้นิดเดียวในในฝั่งของ
เชิญครับ
E-commerce หรือ หรือฝั่งที่เป็น Social Commerce อะ Objective อันหนึ่งอะของพวก Social หน้าที่เขาคือทำยังไงยังไงก็ได้ ให้คนอยู่ในแพลตฟอร์มของเขานานที่สุด เออ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้อยู่นานได้ที่สุดเนี่ย เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาตั้งแต่บันเทิง แชท พูดคุย หรือแม้กระทั่งการสั่งซื้อสินค้าเนี่ย มันก็ต้องอยู่ใน single platform อะ เออ เพราะเนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันก็ไปในเทรนด์ทิศทางเดียวกันนะ Facebook ก็จะทุกอย่างก็จะต้องอยู่ใน Facebook อะห้ามออกไปไหนอะ จะช็อปจะซื้อจะแชทก็อยู่ในนี้ ไลน์ ก็เหมือนกันนะครับ TikTok TikTok จะเต้นสนุกสนานอะไรต่างๆ พอจะช็อปจะซื้อก็อยู่ในเนี้ย เออ ไม่แน่อนาคตจริงๆพวกนี้มันมีแชทอยู่แล้ว นั่นแหละ คืออยากให้อยู่ในแพลตฟอร์มเขานานๆนะ พออยู่ในแพลตฟอร์มของนานๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเสริมเข้ามาก็คือพวกที่เป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรใหม่ๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นตามมาครับผม
อืม อืมผมเห็นด้วยเลยครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของ เอ่อ เอ่อกลุ่มกลุ่มคนที่จากลักษณะ demographic เนี่ย เช่นเพศอายุ
อือฮึ
ลักษณะไลฟ์สไตล์ต่างๆเนี่ยมันจะเห็นภาพชัดเจนเลยว่า
ใช่
แต่ละกลุ่มเนี่ยจะไปอยู่บนแพลตฟอร์มอะไรจะค่อนข้างชัดเพราะว่าแต่ละแพลตฟอร์มเขาก็จะมี
ใช่ ใช่ใช่
strategy มีกลยุทธ์นะว่าเขาจะ เอ่อ อยากได้กลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนมากที่สุดอยู่แล้วว่ามันจะชัดเลยยิ่งยิ่งชัดมากขึ้นคราวนี้ต่อไปเนี่ยนะเอ่อหน้าที่ของนักการตลาดเนี่ยอย่างเราสองคนเนี่ยมันก็ต้องมองภาพให้ชัดมองภาพให้ขาดว่า
ครับครับ ครับ ครับ อืม
เอ๊ะจะทำการตลาดเนี่ยผ่านช่องทาง